ทำไมคนเราทำดีแล้วไม่ได้ดีในความรักโอ้อันนี้ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ จริงๆแล้วไอ้คำว่าทำดีแล้วได้ดีของคุณนั่นก็คงจะหมายความว่าอยากให้เขารักกลับคืนอย่างสุดหัวใจนั่นแหละ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าความรักเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ในตำราแล้วเนี่ยครับสามเหลี่ยมความรักของสเติร์นเบิร์กเขาจะบอกประกอบไปด้วย 3 อย่าง passion intimacy commitment เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับ passion จริงๆแล้วมันคือความพิศวาสอันนี้เป็นบทแรกหรือว่าครั้งแรกหรือเรื่องแรกที่มัน trigger ขึ้นมาในความรัก intimacy คือภาพจำนะครับสิ่งที่มันทั้งดีทั้งไอ้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาภาพจำอย่างยาวนาน อันนี้จะสร้างความผูกพันในขาที่ 2 ส่วน commitment เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรก็ตามที่เป็นรูปธรรมที่ผูกใจกัน เช่นมีลูกร่วมกันบ้านร่วมกันจดทะเบียนร่วมกันหมาร่วมกันอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นขาที่3นะครับแต่มันต้องเรียงเป็น step ดังนั้นอย่างแรกที่เราต้องทำให้เขาเกิดกับเราให้ได้คือ passion นะครับอย่าข้ามขั้น passion จะเป็นเรื่องแรกคือความพิศวาสความพิศวาสมันเกิดมาจากอะไรรู้ไหมถ้าสำหรับผู้ชายแล้วมันเกิดมาจากเขาเรียกว่า image ด้วย image เป็นหลักนะในช่วงแรก ดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณไปอยู่กับใครแล้วคุณใช้ความดีซัดเข้าไปอย่างเดียวเลยนะดีอย่างเดียวเลยซื่อสัตย์ทำกับข้าวให้ซักผ้าให้ถูบ้านให้นั่งรอลิ้นห้อยอย่างนี้อยู่กับบ้าน มันไม่เกิดความพิศวาสถูกไหมเพราะถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดความพิศวาสได้ มนุษย์ทั้งโลกจะตกหลุมรักใครรู้ไหมคนใช้อยู่บ้านทำกับข้าวซักผ้านะครับนายจะกลับกี่โมงเดี๋ยวทำนี่ไว้ให้นะครับเสร็จแล้วก็นั่งรอด้วยความซื่อสัตย์อยู่เป็นกี่ปีกี่ปี แต่เราไม่ได้พิศวาสคนใช้ถูกไหมแต่เราก็อาจจะรักเขาในลักษณะที่แบบว่าเจ้านายรักลูกน้อง หรืออยู่กันแบบครอบครัวพี่น้องเป็นกัลยาณมิตรได้ แต่ความพิศวาสไม่เกิด ดังนั้นถ้าคุณอยากเรียกว่าทำให้คนนะครับมาพิศวาสคุณหรือเหมือนกับว่าฉันได้ดีในความรักก็คือเขารักฉันกลับ คุณต้องเล่นกับสิ่งสิ่งนี้ให้เป็นนะครับคือ passion passion มันมาจากการโปรยเสน่ห์รอยยิ้มแววตาท่าทางอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาหลงเสน่ห์เรา แล้วหลังจากนั้นถึงจะเอาเสน่ห์บวกกับความดีเข้าไป อันนี้ถึงจะอยู่หมัดมันถึงจะครบนะครับ passion เสร็จ intimacy แล้วก็ commitment 3ขาป๊อกกลายเป็นความรัก อันนี้ครบถึงจะสมบูรณ์ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณแบบ แล้วฉันเป็นคนไม่มีเสน่ห์แล้วจะทำยังไงนี่ถ้าเป็นนาง club gig ผมแนะนำคุณเรียน Flirting Bible หรือคัมภีร์เสน่ห์ไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นะน้อยมาก ยกเว้นในพรสวรรค์จริงๆ เสน่ห์มันคือการแสดงชนิดหนึ่ง ซึ่งคุณต้องฝึกดาราที่เขาเก่งๆ อยู่ในทีวีอะไรแบบนี้เขาก็ต้องเรียนการแสดงต้องฝึกนู่นฝึกนี่มาจนรู้สึกมุมมตัวเองมันได้ แต่เราไม่ได้ไปเรียนอะไรขนาดนั้น ในนี้ลองทำตามดูนะครับมีวิธีการส่งแชทการมองการผ่าหนังการพูดจา50 หัวข้อพูดคุย การส่งรูปกระตุ้น passion เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ spark เสน่ห์เขาขึ้นมาติดได้ และถ้าคุณผสมความดีเข้าไป รับประกันว่าไม่ไปไหน แต่ถ้าคุณใส่ความดีอย่างเดียวที่ผมบอกปื๊ดเข้าไปคุณจะกลายเป็นกัลยาณมิตรของเขาอย่างเดียว เพราะเขาไม่พิศวาสคุณทักเข้ามาได้ครับ